สวัสดีครับ สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ขอนำเสนอรายการใหม่ ที่มีความมุ่งหวังให้เกิดการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริง รายการงานวิจัยใช้จริง ซึ่งมีกำหนดเผยแพร่เดือนละ1ครั้ง ผ่านทาง YouTube Channel ช่องงานวิจัยใช้จริง ขอเชิญรับชมสาระดีๆจากทางรายการได้เลยครับ
สวัสดีค่ะสำหรับงานวิจัยนี้นะคะก็จะเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวกับความชอบของสีมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะซึ่งเราพยายามที่จะหาว่าขอบเขตของสีที่ชอบเนี่ยสำหรับผู้บริโภคเนี่ยคือประมาณไหน สำหรับความเป็นมาในการที่ทำงานวิจัยเรื่องนี้ก็คือเราได้รับโจทย์จากเจ้าของสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะจาก คุณสุวิทย์นะคะคุณาวุฒินะคะตอนที่ไปสัมภาษณ์แล้วก็เยี่ยมชมสวนเพชรสำโรงของเขานะคะซึ่งพบว่าเขาพยายามที่จะทำสติกเกอร์เพื่อที่จะติดบน ผิวมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะแล้วก็สำหรับส่งออกแต่เผอิญเขาพบว่าสีมะม่วงของน้ำดอกไม้ที่ต้องการเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการนะคะเราก็เลยได้โจทย์ตัวนั้นมาแล้วก็พยายามหาวิธีว่าเราควรจะทำยังไงก็เลยได้แนวคิดในการที่จะออกแบบงานวิจัยตัวนี้ก็คือเราเริ่มต้นจากการที่จะต้องหาก่อนว่าลักษณะของสีที่ชอบของผิวเปลือกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยลักษณะแบบไหนคือสีที่ชอบแล้วตามรสชาติที่ชอบด้วยนะคะเราก็เลยทำการเก็บ สีของผิวเปลือกมะม่วงตั้งแต่มีการห่อผล ซึ่งจะประมาณ 70-80 วันหรือบางส่วนเนี่ยจะใช้เวลา 90 วันในการห่อม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยผิวเปลือกจะค่อนข้างบางพวกแมลงวันทองเนี่ยเจาะได้ง่ายก็เลยจะต้องมีการห่อเพื่อให้ผิวของเปลือกมะม่วงเนี่ยสวยนะคะเพราะฉะนั้นพอเราเก็บมาเนี่ยเราก็จะเก็บภาพสีต่างๆเป็นเวลา 4 สัปดาห์นะคะแล้วเราก็เอาสีที่ได้เนี่ยมาวัดค่า LAB นะคะแล้วก็ดูค่าเฉลี่ยของสีแล้วมาดูว่าค่าเฉลี่ยของ LAB ที่เกิดขึ้นตัวนี้ไปตรงกับ สีของผิวมะม่วงที่สัปดาห์ที่เท่าไหร่จากนั้นเราก็เอาภาพของสีมะม่วงนั้นน่ะมาทำการปรับสีนะคะตามแม่สีก็คือเป็น RGB ก็คือสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินแล้วก็ตามแม่สีของการพิมพ์ก็คือสีไซแอนแมเจนต้าก็สีเหลืองนะคะเสร็จแล้วหลังจากที่เราทำการปรับสีพร้อมกับปรับความอิ่มตัวของสีแล้วก็ความขาวสว่างแล้วเนี่ยเราก็พบว่าภาพทั้งหมดที่เราทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 35 ภาพ จากนั้นเราก็ทำการปริ้นนะคะด้วยระบบการพิมพ์ inkjet แล้วก็เอาภาพตัวนั้นเนี่ยมาสำหรับเป็นเครื่องมือในการทำการวิจัย ซึ่งกลุ่มตัวอย่างที่เราใช้ในการสำรวจเกี่ยวกับสีเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้บริโภคประมาณ 30 คน ซึ่งจะมีช่วงอายุตั้งแต่ 21 ปี ไปจนมากกว่า 40 ปีนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ช่วงอายุนะคะ กลุ่มประมาณ 21 ถึง 30 แล้วก็ 31 ถึง 40 แล้วก็มากกว่า 40 ขึ้นไปนะคะ จากนั้นก็ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการ หรือกลุ่มที่เป็นเจ้าของสวน หรือคนที่ขายน้ำดอกไม้สีทอง โดยมีประสบการณ์ตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง แล้วเราก็จะให้ทั้ง 2 กลุ่มนี้ดูภาพ 35 ภาพ แล้วก็ตัดสินใจว่าสีที่เราเห็นเนี่ย สีที่เห็นทั้ง 35 ภาพเนี่ย สีไหนจะควบคู่กับรสชาติอะไรนะคะ โดยรสชาติที่เราแบ่งก็จะเป็นรสชาติเปรี้ยว รสชาติอมเปรี้ยว แล้วก็รสชาติหวาน จากนั้นเนี่ยเราก็ให้เขาพิจารณาด้วยว่ารสชาติที่เขาชอบกับสีเนี่ยแล้วตัดสินใจซื้อเนี่ยคืออะไรนะคะ สุดท้ายเราก็เอาข้อมูลทั้ง2กลุ่มเนี่ยมาประกอบการวิเคราะห์ เราก็พบว่าขอบเขตของสีที่ได้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะ จาก 35 ภาพ ก็จะมีขอบเขตของสีที่ทำให้เกิดความหวานเนี่ยอยู่ 3 สีด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอบเขตที่ทำให้เกิดสีที่เป็นอมเปรี้ยวเนี่ยอยู่ 2 สี เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าจาก 35 ภาพเนี่ยจะเหลือแค่นี้เองนะคะ แล้วขอบเขตสีที่ได้เนี่ยเราก็เอามาได้เป็นข้อสรุปว่าขอบเขตสีที่ชอบของผิวเปลือกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยคืออะไร หลังจากนั้นประโยชน์ที่ได้รับของงานวิจัยนี้คือเราก็ประยุกต์ในกลับไปเป็นตัวสติกเกอร์ที่เราจะใช้ในการติดผิวมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ ซึ่งลักษณะก็คือ ที่จะเป็น 2 รสชาติ เพราะเวลาที่เราทำการวิจัยเราพบว่าสีที่ผู้บริโภคชอบเนี่ยจะมีอยู่ 2 รสชาติด้วยกัน ก็คือจะเป็นกลุ่มที่อมเปรี้ยวกับกลุ่มหวาน ซึ่งส่วนน้อยจะตอบในเรื่องของความชอบที่เป็นเปรี้ยวนะคะ แล้วในส่วนของอมเปรี้ยวเนี่ยเราก็พบว่าสีที่ได้ตามขอบเขตอย่างที่แสดงนี้ พอเราทำสติกเกอร์ออกมา เราก็จะทำเป็นในลักษณะของ2สี แล้วประสบการณ์ที่เจอก็คือหลังจากที่เราได้ขอบเขตสีแล้วเนี่ยแล้วเราไปให้โรงพิมพ์พิมพ์นะคะ จากสติกเกอร์ที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีการปรับสี มากพอสมควรนะคะ ตั้งแต่เฉดสีที่เขาเห็นในการเปรียบเทียบนะคะ จนกระทั่งได้เป็นสีที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาสติกเกอร์ที่ได้เนี่ยมาแปะเทียบถามว่าประโยชน์ของสติกเกอร์ตัวนี้คืออะไร ก็คือถ้าเราดูจากสีบนสีสติกเกอร์2อันเนี้ยถ้าเราได้มะม่วงมานะคะ หรือว่าเราซื้อมะม่วงมาแล้วเนี่ยบางคนจะไม่ทราบว่าลักษณะของมะม่วงถ้ามีการเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเนี่ยแค่ไหนคือรสชาติที่เราชอบ ถ้าผู้บริโภคชอบอมเปรี้ยว เราก็จะเทียบว่าเราก็เลือก ที่ประมาณเหลืองหรือออกอมเขียวนิดๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเรา ชอบมันเป็นสีออกส้มๆนิดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เลือกตามรสชาติที่เราต้องการได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ